กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสโมสรติดจอนะคะ วันนี้เราก็มาพร้อมกับงาน DIY นะคะ ที่คุณสาวๆ คุณหนุ่มๆ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ โดยเฉพาะสาวๆ นะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับพี่ฮู้เช่นเคยเลย สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้มีงานอะไรมาฝากเราสอง
ก็
ใช
คน
เป็นไอเดีย่ง่ายๆอีกไอเดียหนึ่งครับที่
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงจะมีพวกกระเป๋าที่มันเป็นงานถักหรืองานสานเก๋ๆอยู่ที่บ้าน
อืม
อ๋อนี่งานสานแบบนี้ก็ได้
แต่ว่า ใช่แต่ถ้าใครที่มีแบบเนี้ยบางทีซื้อมามันก็จะโหลใช่ไหม
ค่ะ
บางทีมันสไตล์อาจจะแบบเหมือนไม่ใช่ตัวเรา หรือมันอาจจะไม่ชิคไม่เก๋สไตล์ลายมันอาจจะแบบดูโบราณไปแล้ว
ใช่
วันนี้เรามาทำใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
พี่ฮู
เราสามารถที่มา adapt ดัดแปลงจากสิ่งที่มันมีอยู่ให้มันเป็นสไตล์เราได้มาก
อือฮึ
ให้มันสวย
ขึ้น
อ่า
ขึ้นอย่างนี้
ให้มันเก๋ขึ้นแปลกขึ้นใช่
หรือบางคนมีความรู้สึกว่าใช้บ่อยแล้วเบื่อแล้วนะคะทีนี้
เปลี่ยนบรรยากาศมัน
เราจะเปลี่ยนอะไรยังไงได้บ้าง มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่ฮู้
อุปกรณ์ก็คือกระเป๋า
อืม
ค่ะ
ตัวที่เราเบื่อเบื่อแล้วนี่แหละแต่ว่าไอเดียตัวเนี้ยเป็นกระเป๋าที่เป็นเหมือนงานถัก
ค่ะ งาน
โครเช
งานถัก
ถัก
ต์งานสานหรือว่างานที่มันเป็นพวกงาน
งานไหม
งานเป็นแบบ
เชือก
ใช่
เชือกถักอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ค่ะ
คืออย่างนี้คือตอนแรกเนี่ยเรามองอาจจะเหมือนแบบเอ้ยอันนี้ก็สวยแล้วแต่ว่ามันยังแบบเหมือนเรียบเกินไปหรือบางทีมันเหมือนแบบ
โอ้
ใช
เป็นออเดอร์เป็นล็อตๆมามันอาจจะแบบเหมือนไม่แตกต่าง
่ ใช
วันนี้ก็เลยอ่ยากจะทำมาแบบใหม่ให้แบบเหมือนเป็นตัวเรามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อืม
ด้วยนะคะทีนี้อุปกรณ์พี่ฮู้แอบเห็นอันนี้ไว้ให้น้องจิ้มฟันหรือเปล่า
ไม้จิ้มฟันใช่ไหม
ไม้จิ้มฟันไม่ใช่เป็นสังเกตมันจะมีรูเล็กๆอยู่
อ๋อมันเป็นเข็มพลาสติกเหรอคะ
มันเป็นเข็มพลาสติกก็อาจจะไม่คุ้นกับเข็มพลาสติกใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่เคยเจอครั้งแรก
นะแต่ตัวนี้เป็นเข็มไว้สำหรับพวกงานถักโครเชต์หรือว่าถักอะไรที่มันเก๋ๆนะฮะมันก็จะมีรูตรงเนี้ยที่มันใหญ่
เออ อ๋อ
เอาแค่นี้คุณผู้ชมแค่เข็มก็เก๋แล้วนะ
ค่ะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆว่ามันสามารถสอดผ้าได้
ใช
ใช่มันจะ
อย่างนี้
่
สามารถสอดผ้าเส้นใหญ่ๆได้เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาเศษผ้า
นะคะ
ค่ะ
หรือว่าพวก
ค่ะ
ตัวแบบไหมพรมอย่างนี้
ไหมพรมที่เราถักเป็นเปียเส้นใหญ่ๆต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปได้มันขยายได้
ค่ะ แต่ขอบอกว่าน้องๆหนูๆก็คือไม่ต้องกลัวว่าอันตรายจะแบบ
นี่เลย
ไม่คม
เข็มทิ่มอะไรอย่างนี้เพราะว่า
ใช
ใช่
มันไม่คม่แล้วก็เป็นพลาสติกด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะให้น้องทำได้ด้วยตัวเองด้วย
ใช่แล้ว
หรือว่าผู้
ใช่ไหมคะ
อืม
สูงอายุอย่างนี้บางทีฝนเข็มเนี่ยโอ๊ยตายแล้วฝนกันทั้งวันไม่ได้
อืม
<laughs> อันนี้สบายมากนะ
เริ่มทำสักทีอันนี้สบายเพราะว่าช่องว่างหรือว่ารูมัน
ใหญ่
ใช
ใหญ่มากอ่ะทีนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้นะคะเราก็มีคนละใบกันละกระเป๋า
มากๆเลย่ ครับผม
อ่ะอ๋อมีหนึ่งพี่ฮุกก็มีหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ อุ๊
แต่เมื่อกี้แอบคุยกันเพราะว่าหนึ่งเลยเรามีแบบนี้แล้วเราอยากจะทำเก๋ๆ
ค่ะ
อันนี้พี่ทำมาให้ดูก่อนไอเดียแรก
ใช่อันนี้พี่ฮูมาแบบ guideline
อ่
อ๋อ
แล้วแต
าเป็นน้องหมี
นี่เป็นตัวอย่าง
แล้วมีตา มีปากแต่ไม่มีผมไม่ได้เราไม่อยากหัวล้านเราต้องมีผมนิดนึงใช่ไหม
เออ
นะ
คะพี่ฮูเลยบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยมาทำ
ค่ะ
ลองทำเป็นผมอย่างนี้อ่ะทำเป็นเส้นๆคล้ายๆอย่างนี้
ตรงลายตรงผมได้ ค่ะอ่ะวิธีการทำยังไงคะถ้าทำเป็นเส้นๆแบบนี้มันแบบเหมือนจะยากหรือเปล่าพี่ฮู
นี่อ๋อ
เราก็ทำแค่
วิธีการเริ่มยังไงเอ่ย
พันวนๆไปเรื่อยๆนี่แหละครับแต่ว่าเดี๋ยวต้อง
ค่ะ ต้องมัดปลายใช่ไหมคะ
มัดปลายก่อน
อ่ะคุณผู้ชมดูเหมือนคล้ายๆเรามัดปมข้างตรงท้ายไว้เลย
เนาะ เอาผมสีชมพูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ช่วงนี้ผมสีชมพูกำลังมาแรงนะคะ
Lady Pink อะไรอย่างเงี้ย
นะคะ
ต้อง
พี่ฮูทำเป็นตัวอย่าง
มัดปมข้างในก่อนนะทำให้มันห้อยลงมาเป็นหน้าม้า
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ
คือแบบเหมือนปล่อย
ระหว่างนี้
ปอยลงมานิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยอ่ะดูนะคะ ตอนนี้กำลังแบบเหมือนเริ่ม คือแบบแรกคือแบบอาจจะแบบปล่อยปล่อยปลอยลงมาแบบนี้ให้คล้ายๆกับตัวเกสรตัวนี้ใช่ไหมคะพี่ฮู
ใช่แล้ว
คือทำคล้ายๆกันเลย ปล่อยมาอย่างนี้ แล้วก็วนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
พอได้ตรงนี้
อ่ะได้แล้วอันนี้ก็คือมัดปกติใช่ไหมคะพี่ฮู
ก็เริ่มต้น ใช่
จริงๆอันเนี้ยขอบอกเลยว่าอันนี้พี่ฮู้เขาก็
ง่ายๆเลยอ่ะ
adapt มาเรียบร้อยแล้วทำใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะให้มันกลายเป็นเกสร
อืม จ้ะ
ปกติมันจะเป็นแบบนี้ธรรมดาแต่อันเนี้ยดูมีลวดลายความน่ารักมากขึ้นก็คือเพิ่มเกสร
อืมใช่ครับ
แล้วก็จากเกสรตรงเนี้ยเราจะไปเปลี่ยนนะคะเป็นผม
อ่าก็ได้เหมือนกัน
นะ
คืออันนี้เป็นแบบแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือแบบทำง่ายๆเลย
แล้วก็
แล้วก็ใช้กรรไกรตัด คือถ้าแบบเหมือนแล้วแต่จินตนาการของเราใช่ไหมคะพี่ฮู
ใช่แล้วฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
นี่เราก็ปักไปตามช่องว่าง
ใช
แล้วก็
่
แล้วแต่เลย
โผล่เข้าไปอย่างนี้แหละ
ปึ
ค่ะ
แล้วก็ออกมา
๊บ
อ่า
แล้วไงต่อคะ
ง่ายๆนะพี่ฮูเนาะ
ใช่
อ
คือแบบแค่ไขว้
อยู่
๋อ
ไปไขว้มา
ที่ไอเดียแล้วก็จินตนาการของ
เริ่มละเริ่มละ
คนทำ
อ๋อทำเป็นหน้าม้าเหรอคะอันนี้หรือว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วเป็นผมหน้าม้า
อ่าช่วงนี้กำลังมานะคะ
ปึ๊บ
ก็แล้วแต่เราดึงให้มันย้อยๆออกมาก็ได้
อื ม
เนี่ยทีเนี้ยทำไปเรื่อยๆมันก็จะได้เป็นผมใช่
ก็เลือกสีได้ตามใจชอบอ่ะระหว่างนี้ก็ให้อ้อทำไปนะคะทำผม
ได้ ได้ได้
ถ้าไม่พอแล้วต้องใช้เส้นเพิ่มนิดนึง
น้อง
ได้ค่ะไม่เป็นไร
เมื่อกี้เส้นเชือกมันสั้นไปนิด
น้องกระเป๋า
อ่าฮะ
นึง
อ่ะได้เดี๋ยวผูกปมอันนี้แบบแรกทีนี้แบบที่พี่ฮู้คิดแบบไอเดียแบบ
ใช่แล้ว
บรรเจิดนิดนึงมีอะไรอีกเพิ่มเติม
มันก็จะมี แบบที่เป็น
เป็นเกสรอย่าง
เกสร
เกสร
นี้
เดิมมันจะเป็นดอกไม้แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เอ้ยดูมันแบนๆไปแล้วก็เพิ่มให้มันเป็นเกสรโดยการ
อื
นี่เลย
เย็บ
ม
ซึ่งอุปกรณ์จริงๆแล้วคุณผู้ชมคะมันก็จะมีพวกไหมพรมอย่าง
เข้าไป ใช่
ค่ะ
นี้นะคะก็หลากหลายสีเลยซึ่งไหมพรมเราอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วแหละ
แล้ว
อือหือ
ตั้งแต่เราเด็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะก็หาซื้อกันได้ง่ายๆส่วนเข็มอันนี้เข็มพลาสติกก็สามารถหาซื้อได้ในร้านที่ขายอุปกรณ์ประดิษฐ์
ค่ะ
พวกประดิษฐ์อุปกรณ์ที่เป็นเย็บผ้านี่แหละครับพวกอุปกรณ์จักรเย็บผ้าหรือต่างๆเขาจะมีพวกนี้ขายอยู่
ค่ะ เย็บผ้าทั่วไป ค่ะ
เดี๋ยวพี่ฮู้น้องขอกรรไกรนิดนึง
มีขายอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถหาซื้อมาได้แล้วก็อาจจะเป็นเศษผ้า
ได้ครับผม
ค่ะ
ต่างๆนะคะที่เหลือใช้อยู่
อืม
อ่าฮะ
แล้วอ่ะทีนี้เมื่อ
ได้ครับผม
ค่ะ
กี้เราทำเกสรสวยๆกันแล้วนะคะอันนี้เพื่อความรวดเร็วให้เห็นกันก่อน
อือหือ ใช
อัน่ต่อมาเดี๋ยวระหว่างรออ้อทำผมหน้าม้า
อ่าฮะ
ช่วงนี้เรามาโชว์แบบนี้กันต่อดีกว่า
ได้ครับ
ได้อันนั้นแบบ
อันนี้เราจะเห็นสองฝั่ง
แอบเป็นนกฮูกป้าอุใช่ไหมแบบนั้น
เห็นสองฝั่ง อันนี้มันก็จะเป็นแบบว่าธรรมดาธรรมดาค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะพี่ฮูเขาเปลี่ยนให้เราเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว ใช่
อือหือ
ฝั่งนี้
ก็กลายเป็นเหมือนนกฮูกครับแล้วก็ร้อยตรงเนี้ยให้มันเป็น
น่ารักขึ้นเนาะ ให้พี่ฮูทำต่อ
ไปทีละส่วนทีละส่วนจนเต็มเป็นกรอบลูกตาของมัน
อ่า
นี่
ถ้าเกิดจะให้มันเป็นเส้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ร้อยเข้าไปให้มันให้ อ่าจิ้มเข้าไปในตัวไหมพรมเล็กๆก็พอฮะเพื่อที่
ค่ะ
ค่ะ
ได้เห็นเส้นสีแดงๆมันใหญ่
แต่ตัวนี้ขอบอกว่าไม่ใช่ไหมพรมด้วยเป็นเศษผ้าที่
เป็นเศษผ้า
ๆเป็นเศษผ้า
พี่ฮูเอาม
เนี่ยแหล
ที่เหลือมา
า
ะ
ใช่แล้ว
ลายเก๋
เดี๋ยวให้ดูเศษผ้านี้นะคะ
ใช่
ๆอ่ะ
ที่มันเหลือแล้ว
พอเราพันครบรอบปุ๊บ
แล้วทีนี้ยังไงคะพอครบรอบ
พันครบรอบปุ๊บเราก็มัดปมกับมันก็ได้แล้วซ่อนปมเข้าไปอยู่ข้างใน ตัวมัน
ค่ะ
อ๋ออ่ะทีนี้ให้พี่ฮูสาธิตการมัดปมนะคะน้องๆก็สามารถที่จะทำตามกันได้เลย
นี่แล้วก็มัด
คุณผู้ชมคะปกติอ้อไม่ใช่คนแบบเย็บปักถักร้อยนะคะแต่ว่าอันนี้ง่ายมากแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบเหมือนจะแบบเหมือ่นเข็ม
นี
แล้วก็ซ่อนเข้าไปอยู่ข้างในเลย
ที่มือหรืออะไรทั้งนั้น
นี่อ่ะให้คุณผู้ชมดูซ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะซ่อนได้อ่ะฝั่ง
อ่า
จากนั้น
นี้ทำไปแล้ว
ตรงนี้เราเป็นปากของนกฮูกฮะ
อ่ะทีนี้พี่ฮูจะมาทำ
ค่ะ
เราก็แค่
ปาก
ร้อยเข้าไปให้มัน
ค่ะ
วนวนวนไปเรื่อยคล้ายๆเหมือนจมูกของตัวหมีตัวนี้
ตัวนี้เห็นไหมเอ่ยนี่เห็นไหมคะ
อ๋อไม่ยากเลย
แล้วก็แค่จิ้มวนไปเรื่อยๆฮะ
ให้มันดูเต็มๆมากยิ่งขึ้น
ง่ายๆ
ใช่แล้ว
ประมาณนี้นะคะ
ก็อาศัยอะไรล่ะ ความอดทนนิดนึงค่อยๆ
แหมเนอะใครที่ชื่นชอบ
พันไปเรื่อย
มันเป็น DIY
งานสไตล์ DIY
ใช
ๆใช่แล้
ก็
่
ว
น่าจะมีความอดทนอยู่นะคะ
ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆฮะ
ตรงนี้แหละ จริงๆฝึกในเรื่องของสมาธิด้วยนะคะสำหรับใครที่อาจจะสมาธิสั้นหรือว่าคุณแม่
อ่าฮะ
อืม
นะคะที่มีลูกสมาธิสั้นทำอะไรนานๆไม่ค่อยจะได้ก็อาจจะให้เริ่มในการฝึกสมาธิจากการทำของประดิษฐ์แบบนี้
ใช่
ใช่แล้วก็ใครที่กลัว
เนี่ยแหละซึ่งไม่ยากด้วย ค่ะ
ช้าฮะถ้าเส้นเดียวเราทำสองเส้นนี้ก็ได้ร้อยไปเลยหรือจะร้อยเข้าไปสี่
อ๋อ
อืม
ห้าเส้นเลยก็ได้แล้ว
เพราะจริงๆแล้วรูมันใหญ่มาก
ก็ เย็บไปทีเดียวใช่มันสามารถใส่ไหมพรมได้หลายเส้นใช่
มันก็จะเต็มวัย
ตอนนี้ผม
มันก็จะ
นี่
หญิงน้องหมียังไม่ได้สระผมนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
หัวยังยุ่งอยู่ใช่ไหม
ยังยุ่งอยู่แป๊บ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไหม
พันไปเรื่อยๆมันก็จะได้เป็น
หนึ่ง
เส้นใหญ่ๆก็สามารถใส่ได้เดี๋ยวเราให้ดู
อ่ะ
ใช่
อุลองร้อยแบบที่เป็นไอ้เส้นใหญ่ได้เหมือนกันเนาะได้ทุกไซส์เลยจริงๆอือ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวอันตรายด้วยนะ
ไม่ได้
ฮึ
คะเป็นพลาสติก
กลัวจิ้มมือนะคะใครที่กลัวเข็มจิ้มมือ
อ่า
ปึ๊บ
พี่ฮู้น้อง อ่ะพอได้บ้างแล้วนิดนึง
อ่ะออได้อย่างนี่ร้อยได้ง่ายเลยนะคะแบบนี้
ดึงดึงปลายปลายผม ดึงปลายปลายผมนะคะ
ปึ๊บ
ก็ได้เหมือนกันคืออยู่ที่บ้านคือแบบวิธีการง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือน้องๆก็สามารถที่จะสร้างจินตนาการของตัวเองได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคือแค่การแบบเหมือนแค่สานไปสาน
อืม ค่ะ
ใช
มา
ผมเธอสระหรือยังเนี่ย
่
ยังไม่สา
มันดูจะยุ่งไปหรือเปล่า
ช่วงนี้เขาฮิตแนวเซอร์เพื่อนไม่รู้หรอเ
<laughs>
แล้วก็เด็กๆก็จะได้จินตนาการทีก็จิน
ออ
ปากเสร็จยังคะพี่อู
ตกแต่งไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเบื่อก็จะสามารถที่จะถอดออกแล้วก็ตกแต่ง
อ่ะของพี่ฮูเสร็จก่อนน้องละ
อืม
ใหม่ๆได้นะครับ
อืม อ่ะ
อืม
กำลังทำอยู่เลยพี่ฮูทีนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามในเรื่องของ
ได้
DIY ตรงนี้ค่ะเผื่อว่าอยากจะในช่วงนี้อยากจะทำเคส
ครับผม
iPhone ขายเป็นอาชีพหรือว่าเป็นงานอดิเรกอย่างนี้
อืมครับ
อืม
สามารถติดต่อพี่ฮูได้ที่ไหนอะคะ
เข้ามาติดต่อได้ผ่านทาง Facebook ของพี่ครับที่ชื่อว่า Hoo DIY
อื
ใช่นะคะยังไงก็
ม
HOO แล้วก็ DIY นะครับ
เข้าไปได้เลย
ค่ะ
ก็
HOODIY
ใช่แล้วค่อยพูดคุยแล้วก็สามารถมาแลกเปลี่ยนไอเดีย
ค่ะ
ส่วนมากน้องๆที่แบบเหมือนไปกดไลค์เป็นในแฟนเพจนี่ส่วนมากจะถามหรือว่าโพสต์ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรมากกว่าคะพี่ฮู
กันได้ ก็เขาก็สนใจเรื่อง DIY นะครับแล้วก็พูดถึงการเอา
อืม
อืม
วัสดุเหลือใช้มากลับมาทำใหม่
ค่ะ
อย่างเช่นขวดพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี
ก็มี
อ๋อ
คนสนใจมากใช่
ด้วยใช่ไหมคะคือจริงๆทุกอย่างเลยที่อยู่รอบกายเราค่ะไม่ว่าจะเป็นเศษผ้าเป็นขวด
ใช่แล้ว
เป็นอะไรก็ตามเราก็สามารถที่จะนำมาดัดแปลงนำมาทำได้นะคะอะไรนี่ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งอย่างนะคะ
งาน DIY
ใช่แล้ว
หนึ่งงาน DIY ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะยังไงใครที่ว่างๆก็สามารถใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้เป็นยังไงบ้างของเธอ
อ่ะ เริ่มนิดนึงนะคะ อ่ะ
ระหว่างนี้นะคะก็ฝากช่องทางอีกรอบนึงนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน
คุณหญิง
Facebook ได้ Hoo
ค่ะ
HOO นะคะ DIY นั่นเองค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็สามารถที่จะติดตามนะคะรายการของเรางาน DIY อะไรที่อยากจะให้พี่ฮูทำนะคะก็ไปฝากไว้ได้ใน Facebook ของเราเลยค่ะ www.facebook.com/สโมสรติดจอนั่นเอง
ครับผม
อืมใช่แล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เสร็จประมาณนึงแล้วคงต้องใช้เวลางานพวกนี้อาจจะไม่ได้เสร็จตอนนี้ค่อยๆแต่งแล้วก็เก็บให้ความเรียบร้อยกันไปนะฮะ
ใช่ นะคะพอได้บ้าง
ค่ะของอ้อเรียบร้อย
ผมของ
นะคะ
ไหม
อ้อก็ต้องค่อยๆงอกไปเรื่อยๆก่อน
อ่ะ ค่อยๆปล่อยๆนิดนึงปลูกผมนะคะ
มันเป็นผมหน้าม้ายุ่งๆอยู่
ใช่แล้วระหว่างนี้
อ่ะ
นะฮะ
ก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะฝากไว้ด้วยแอปพลิเคชันค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ PSI ได้เลยนะคะแบบ
ค่ะ
ครับ
ฟรีๆแล้วก็อย่าลืมค่ะติดตามรับชมช่องไฮเนาะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะงานนี้อย่างที่บอกว่าต้องใช้เวลาแต่ว่าคุณสามารถกลับมาเจอกับเราทั้ง3คนได้ใหม่เป็นประจำค่ะทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมแบบนี้
ครับผม
4 โมงถึง 5 โมงวันนี้ขอบคุณพี่ฮูมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ยังไงสัปดาห์หน้าถ้ามี
ะ
DIY อะไรเก๋ๆเรานำมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนแต่ยังไงต้องติดตามกันให้ได้นะคะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ
ช่วย
อ่า
อ่า